นะฮะคอนกรีตเนี่ยปกติแล้วจะเป็นวัสดุที่มีความแข็งแรงนะครับมีกำลังสูงรับน้ำหนักได้มาก แต่ว่าเสียอย่างนึงก็ ยิ่งมีกำลังสูงก็จะเปราะ จะจะจะไม่จะไม่เหนียวเหมือนอย่างกับเหล็กเหล็กนี่เหนียวแต่ว่า ทนไฟไม่ได้มากนะพอโดนไฟหน่อยก็อาจจะยืดเพราะฉะนั้นสองสองสิ่งนี้มันก็ทำงานคู่กันอยู่นะเหล็กก็จะต้องถูกฝังหรือว่าถูกถูกคอนกรีตเนี่ยหุ้มอยู่นะฮะไอ ไอคอนกรีตก็จะรับกำลังแล้วก็จะคอย ปกป้องไม่ให้ความร้อนหรือไม่ให้ไอไอศัตรูอะไรจะเข้าไปทำลายเหล็กมันเป็นอย่างนั้นนั่นคือธรรมชาติของของโครงสร้างครับ
โครงสร้างทั่วไปครับ
โครงสร้างทั่วไปธรรมชาติและ ตอนนี้ไอโครงสร้างทั่วไปเนี่ย ก็เสียอย่างหนึ่งก็คือพอเจอความร้อนเนี่ย นะ มันก็จะเกิดการเสื่อมสภาพเป็นธรรมธรรมดาของของของ วัสดุชนิดนี้เลย